พีโน่ลาเต้ หลายคนที่อยากจะมาเที่ยวเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่พักที่ทุกคนใฝ่ฝัน หนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้น Pino Latte วันนี้จะมารีวิวให้ชมกันนะคะ ว่าคุ้มค่าไหมกับการมาพักที่นี่ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ มองไปจะเห็นด้านหลังขององค์พระที่ทุกคนรู้จักดีคือวัดผาซ่อนแก้ว ซึ่งเป็นทางขึ้นมาของ Pino Latte รีสอร์ทเนี่ยแหละค่ะ ในส่วนของวิลล่าและคาเฟ่ในฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีมานานแล้ว แต่วันนี้จะพาไปชมที่พักและคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ มีเค้กและเบเกอรี่ที่น่าทานมากๆ แก้วที่เมย์ได้มาวันนี้ก็คือสตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ นั่งดื่มอยู่ระเบียงจุดชมวิว ถ้าเป็นช่วงสัก 6 โมงและถ้ามีหมอกด้วยสวยมากๆเลยนะคะ จุดนี้ก็เป็นที่พักน้องใหม่นั่นเองค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นคาเฟ่ที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้นะคะ ไปเข้าเช็คอินกันค่ะ ที่นี่มีระบบที่ไฮเทค แค่จิ้มจิ้มก็ได้คีย์การ์ดออกมาแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เมย์ก็ได้ใช้สิทธิ์เที่ยวไปด้วยกัน จองผ่านทาง Agoda ที่ลดถึง 40% จองแต่ละวันก็ราคาไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งวันนี้เมย์ได้มาที่ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูในห้องกันก่อนนะคะ ที่นี่เป็นระบบไฟฟ้าเกือบจะทั้งหมด แอร์จะเป็นแอร์เพดาน ใช้ระบบสัมผัส ห้องน้ำแยกส่วนชักโครก และส่วนอาบน้ำเป็น2ห้องค่ะ ข้างในมีเครื่องอาบน้ำและไดร์เป่าผม ส่วนของห้องอาบน้ำที่เป็นฝักบัวจะเป็นกระจก ซึ่งตรงนี้เท่ดีนะคะ ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นข้างนอกแต่ถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บ เราก็จะมองออกไปเห็นแบบนี้ ซึ่งดูทีวีและอาบน้ำไปได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เมย์อาจจะวางของรกๆหน่อย แต่ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เข้าไปดูกันต่อเลย มาดูซิว่านี่คือปุ่มอะไร เป็นม่านที่เปิดด้วยระบบไฟฟ้า ห้องนี้เป็นห้องที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นวิวเขาค่ะ ภายในห้องก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราไปต่อกันด้วยอาหารเย็นเลยค่ะ เมื่อเราซื้อแพ็กเกจโรงแรม เราก็จะได้ voucher ของอาหารด้วยค่ะ ลูกค้าที่มาพักที่นี่ก็จะได้ส่วนลด 10% ของค่าอาหารอยู่แล้วนะคะ แต่เราจะได้ voucher จากการโครงการเที่ยวไปด้วยกัน ลดอีก 40% วงเงินของวันหยุดจะอยู่ที่ 600 บาท แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาที่ไม่มาแบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ 900 บาทค่ะ ไปดูอาหารเช้ากันต่อนะคะ ครัวจะอยู่ด้านล่างเนี้ยค่ะ อาหารเช้าจะได้เป็นอาหารบุฟเฟ่ที่อยู่ชั้น2 เมนูที่เราจะเลือกได้จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ฟรีค่ะ อาหารที่เมย์เลือกก็จะเป็นข้าวต้มกุ้ยเป็นชุดน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาฟังราคาที่พักที่เมย์ได้มานะคะ อยู่ที่ 1,700 บาท ก็ลองเอาไปเทียบกับที่พักแถวนี้กับสิ่งที่เราได้ดูนะคะว่าคุ้มค่ากันไหม